สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรีมอบหมายนางสาวนาขวัญปานสุวรรณชัยนักวิชาการแรงงานเข้าร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนยุทธ,ธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครันในวัยรุ่นจังหวัดเพชรบุรีณห้องประชุม3ส,สำนักง,งานสาธารณาสุขจังหวัดเพชรบุรี สวัสดิการและคุมครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรีพร้อมหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนัง่งเจ้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจสดาราเจ้ารัชกาลที่ 3. าณวัดคงคาราวรวิหารอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีโดยมีนายนัทวุฒิเพชรพมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานสำนักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรีจัดประชุมสำนักง,งานครั้งที่6 ประจําปีงบประมาณพศ2565นห้อณห้องประชุมสํานักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรีอาคารเอทีชั้นที่2ถนนบันไดอิดตําบลบ้านหม้ออำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรีร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป,ป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชุปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีพศ2565และร่วมเป็นเกียรติในพิธีทอดพ้าป่าณวัดไตโลกตำบลท่าราบอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีจัดโดยสำนักง,งานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรี